สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับจากร้านซุ้มป่าเด่งพันไม้นะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับแร่ธรรมชาติของเรานะครับกับบรีโกอีออนพัทนะครับซึ่งของเราจะมี2ตัวนะครับแร่ธรรมชาติครับที่เป็นเม็ดคล้ายๆปุ๋ยเคมีนะครับแต่ว่าของเราไม่ใช่เคมีนะครับเพื่อนๆเป็นเม็ดแร่ธรรมชาตินะครับบรรจุกระสอบละ25กิโลนะครับ แล้วก็มีตัวฉีดพ่นทางใบนะครับบรีโกอีออนพัทนะครับสูตรล่าสุดของเรานะครับสารเสริมประสิทธิภาพนะครับบรีโกอีออนพัทนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับที่กำลังหว่านแร่อยู่นี่นะครับแร่ธรรมชาติของเรานะครับเม็ดสีขาวๆเทาๆนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับปลูกประมาณ6เดือนนะครับครึ่งปีเต็มนะครับพี่น้องครับแต่เขาไม่โตนะครับแต่เขาไม่ตายนะครับเพราะลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเรามาช่วยชีวิตเขาด้วยแร่ธรรมชาติ นะครับ หน้าที่ของแร่ธรรมชาติที่เราใส่เข้าไปนะครับเราใส่แค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆในรอบปีนะครับใส่ครั้งเดียวนะครับต้นเล็กประมาณนี้ก็ประมาณ1กิโลนะครับเพื่อนๆเขามีความสามารถอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับกับตัวแร่ธรรมชาติแล้วก็บรีโกตัวที่เขาฉีดพ่นนะครับไอตัวที่ฉีดพ่นนะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับมีฤทธิ์มากเลยนะครับ มี1ซองเล็กนะครับเท่าๆกับซองกาแฟนะครับเพื่อนๆแต่ว่าปริมาณการใช้นะ2ช้อนมินิต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดทุเรียนใหญ่นะครับแต่ทุเรียนเล็กขนาดนี้ครับใช้แค่ช้อนเดียวนะครับช้อนมินินะครับช้อนเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฉีดพ่นให้ชุ่มให้ทั่วนะครับ ทุก7วันหรือ15วันนะครับอย่างทุเรียนใหญ่ๆประมาณนี้นะครับเราก็ใช้ ตัวแร่ธรรมชาติของเราครับ3กิโลต่อ1ต้นนะครับปีละ1ครั้งนะครับ3กิโลต่อ1ต้นนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อนๆเพราะเราใช้ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ตัวฉีดพ่นนะครับบรีโกอีออนพัทนะครับก็คือ ถัง20ลิตรนะครับ ใช้แค่2ช้อนมินินะครับช้อนเล็กที่เขาแถมให้นะครับ2ช้อนนะครับก็ประหยัดมากเลยนะครับเพื่อนๆฉีดให้ชุ่มนะครับฉีดให้ชุ่มลำต้นแล้วก็ฉีดละลายแร่ที่เราหว่านลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับหน้าที่ของแร่นะครับว่ามันดีอย่างไรนะครับจากแร่ตัวนี้นะครับแร่ธรรมชาติที่เราหว่านเข้าไปใน3กิโลนี่นะครับเวลาเราหว่านเข้าไปปุ๊บ เขาจะละลายน้ำได้ไวมากนะครับฉีดพ่นเป็นละอองเขาก็จะละลายแล้วนะครับหลังจากนั้นพอเราวีน้ำให้น้ำหรือโดนน้ำฝนโปรยมานะครับเขาก็จะซึมลงพื้นดินนะครับหน้าที่ของเขานะครับหลังจากซึมลงสู่พื้นดินแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องเขาจะไปบล็อกเชื้อรานะครับพี่น้องแล้วก็ฆ่าเชื้อรานะครับลดกรดลดด่างในดินทั้งหมดนะครับให้ในดินของเรานะครับจะปลอด เชื้อรานะครับปลอดเชื้อรานะครับฆ่าเชื้อราโดยทุเรียนเนี่ยกลัวมากนะครับโรคเชื้อรานะครับที่มากับน้ำนะครับมากับน้ำฝน มาจากน้ำที่อยู่ใต้ดินนะครับ รากทุเรียนนี่จะไม่ชอบนะครับเพื่อนๆจะเป็นท็อปหน้าเน่าปลายรากนะครับรากจะดำนะครับแล้วก็จะไหม้และจะลามขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง คอดินนะครับแล้วก็ขึ้นลำต้นนะครับอันนี้เขาเรียกไฟทอปทอร่านะครับที่ชาวสวนเขาใช้ยาสีชมพูมาป้ายกันนะครับครับผมอันนี้ก็คือปัญหานี้จะหมดไปนะครับหากเราใช้แร่ธรรมชาติของเราหว่านรอบทรงพุ่มแบบนี้นะครับ3 กิโลต่อ1ต้นนะครับหน้าที่ของเขาเวลาหว่านไปคือบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราลดกรดลดด่างในดินนะครับนี่คือข้อ1ครับแล้วก็ข้อ2นะครับเขาจะมี ส่วนนะครับ บำรุงรักษาซ่อมแซมรากที่เสื่อมสภาพรากที่เปื่อยรากที่เน่ารากที่มีเชื้อราแทะกินนะครับเขาจะไปบล็อกเชื้อราตรงนั้นนะครับแล้วก็รักษาแผลสมานรากครับผมให้เขา สมบูรณ์นะครับแล้วก็แทงรากใหม่ออกมานะครับ เมื่อบล็อกเชื้อราเสร็จแล้วนะครับเขาก็ รักษารากของทุเรียนนะครับให้เขาแตกมาใหม่ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวล่อรากให้ทุเรียนเดินรากได้ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะมีความสำคัญมากเลยนะครับเขาสามารถนะครับลดกรดลดด่างในดินนะครับเพิ่มออกซิเจนในดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินโปร่งนะครับจากดินที่เสื่อมสภาพดินตรึงหน้าดินนะครับหน้าดินตรึงธาตุอาหารครับเขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มันสะสมอยู่ในโคนทุเรียนอยู่ในพื้นดินของเรานะครับเป็นการปลดปล่อยธาตุอาหารทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จากดินเสื่อมสภาพนะครับให้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อดินดีนะครับดินมีออกซิเจนสูงนะครับรากทุเรียนหรือว่ารากพืชของเราก็สามารถชอนชัยหาอาหารได้ดีนะครับเป็นอะไรที่พืชต้องการมากนะครับ อย่าว่าแต่ต้นพืชต้องการนะครับเกษตรกรหรือชาวสวนทุกคนนะครับก็ต้องการแบบนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องครับเมื่อเราสามารถรู้อย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้นะครับจากการที่เราต้องเลือกใช้นะครับแร่สารเสริมประสิทธิภาพของเรานะครับ เมื่อเราใช้ตัวนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะลดต้นทุนยังไงครับคือปุ๋ยเคมีที่เราใช้ทุกวันนี้ครับเราไม่ต้องใช้นะครับเราใส่ตัวนี้เพียงปีละ1ครั้งนะครับแล้วก็สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีต่างๆเราไม่ต้องใช้นะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วพืชจะเติบโตได้อย่างไรนะครับเมื่อนะครับ เราหว่านแร่ตัวนี้ลงไปนะครับ พี่น้องครับ ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีต่างๆที่มันสะสมอยู่ในพื้นดินนะครับ ไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยนะครับก็จะอยู่ในดินนะครับเมื่อเราหว่านแร่ตัวนี้ไปนะครับก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่นะครับให้ พืชได้รับอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาใช้อย่างเต็มที่นะครับเอามาใช้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นพืชก็จะได้สารอาหารอย่างครบถ้วนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อดินมีออกซิเจนในดินนะครับดินโปร่งร่วนซุยมีไส้เดือน มีไส้เดือนเกิดขึ้นมีขุยไส้เดือนเกิดขึ้นทำให้ดิน สมบูรณ์นะครับรากทุเรียนเราก็จะชอนชัยหาอาหารได้เก่งได้ดีนะครับแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของต้นพืชหรือต้นไม้ของเรานะครับ ข้อสำคัญนะครับคืนระบบนิเวศสู่ธรรมชาตินะครับ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อผู้ฉีดและผู้ใช้และรวมถึงผู้บริโภคนะครับเมื่อมีผลผลิตเก็บเกี่ยวนะครับ อย่างทุเรียนต้นนี้นะครับเมื่อมีผลผลิตเขาจะเป็น ทุเรียนนะครับที่เป็นออร์แกนิกนะครับไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสามารถส่งขึ้นห้างได้นะครับส่งสู่ตลาดสากลได้นะครับเพราะว่าอนาคตนะครับพี่น้องครับการสู่ตลาดโลกนี้สำคัญมากนะครับถ้ามีสารพิษตกค้างนี้เราขายไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องมองภายหน้านะครับภายหน้าเขาจะเข้มงวดมากนะครับเรื่อง สารพิษนะครับ และก็อีกอย่างข้อสำคัญนะครับ ผู้ใช้หรือเกษตรกรชาวสวนทั้งหลายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ สารเคมีนะครับก็รุนแรงเหลือเกินนะครับพยายามคิดค้นหาสูตรกันฉีดปุ๊บตายปั๊บฉีดปุ๊บตายปั๊บนะครับ ใช่ครับแมลงตายปุ๊บนะครับแต่เรานะครับไม่ได้ตายปั๊บนะครับเราใช้เวลาอีกนานนะครับสะสมสารอาหารเข้าไปไอสารพิษต่างๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลา นานๆไปเราก็จะมารู้ตัวก็สายเสร็จแล้วนะครับที่สะสมสารพิษมากเกินไปนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เวลานี้นะครับถ้าเราคิดได้ก็ยังไม่สายนะครับเรายังพอมีเวลานะครับที่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตวิธีการใช้สารเคมีหรือว่าวิธีการใช้สารเสริมประสิทธิภาพต่างๆให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ พี่น้องครับพี่น้องดูนะครับสวนทุเรียนต้นนี้นะครับเดิมทีเจ้าของเขาจะปล่อยให้ตายนะครับจะปล่อยให้ตายเขาทำใจแล้วนะครับอายุ10 ปีนะครับเพื่อนๆ ก็การปลูกทุเรียนนะครับชาวสวนทุเรียนจะรู้ดีนะครับฝ่าเราจะปลูกและโตได้ขนาดนี้ครับใช้เวลานานนะครับ10 ปีไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อเราทำให้เขารอดได้ถามว่าคุ้มไหมครับคุ้มมากเลยนะครับต้นนี้นะครับถ้าเราทำให้เขารอดฟื้นคืนชีวิตมาได้นะครับให้เขาแตกทรงพุ่มเป็นทุเรียนปกตินะครับอย่างปีหน้าเขาจะให้ผลผลิตเราอย่างน้อยก็ 50-60 ผล 50-60 ลูกนะได้อยู่แล้วครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่ลำต้นใหญ่นะครับ ก็เจ้าของก็ทำใจนะครับก็เปิดใจให้เรานะครับลองไปสาธิตเป็นต้นสาธิตนะครับลองทำให้ดูนะครับพี่น้องครับก็หลังจากทำไป ได้7 วันนะครับเราไปตามผลดูนะครับหลังจากนั้นก็ทุเรียนต้นนี้นะครับสามารถแตกใบใหม่ขึ้นมาสวยงามชัดเจนนะครับแตกใบใหม่มาสวยงามชัดเจนแล้วก็ใบมันใบสวยแล้วก็มีตายอดใหม่ๆแทงขึ้นมาเยอะมากนะครับเยอะมากนั่นก็คือบอก ผลชัดเจนนะครับคือตอบสนองกับ แร่ที่เราได้หว่านเข้าไปแล้วก็ไอตัวฉีดพ่นของเราบรีโกอีออนพัทนะครับสุดยอดจริงๆนะครับพี่น้องครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ก็ไออย่างตัวแรกของเรานะกระสอบ25 กิโลนะครับราคาบริษัท588 บาทนะครับแล้วก็ใส่ต้นหนึ่ง3 กิโลนะครับครั้งเดียวครับพี่น้องก็คุ้มอยู่นะครับไอตัวฉีดพ่นนะครับซองเล็กๆซองเท่าช้อนกาแฟนะครับไอ ซองเท่าซองกาแฟนะครับ สามารถตักได้40ช้อนเล็กนะครับแต่เป้หนึ่ง20 ลิตรนะครับเราใช้แค่2ช้อนเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเป้20 ลิตรเราสามารถใช้ได้ต่อ1ซองนะครับ20 เป้นะครับสำหรับทุเรียนใหญ่นะครับเขาถือว่าคุ้มนะครับสรุปแล้วเป้ก็20กว่าบาทนะครับพี่น้องนะครับ20กว่าบาทต่อ1เป้ฉีดต่อ1ครั้งนะครับถือว่าประหยัดมากนะครับพี่น้องครับประหยัดมากแต่ประสิทธิภาพนี่เหนือราคาจริงๆนะครับเพื่อนๆ ไอตัวที่จะฉีดพ่นนี่นะครับเวลาเราฉีดพ่นไปปุ๊บ5นาทีฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเวลาฉีดปุ๊บเนี่ยพืชสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆเลยเหมือนคนป่วยนะครับพี่น้องเหมือนคนป่วยนะฮะเวลาเราป่วยมากๆเนี่ยครับผมเข้าห้อง ICU หรือเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับก็จะให้น้ำเกลือทันทีนะครับก็จะฟื้นไวนะครับเพราะได้รับสารอาหารได้ไวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้บีโกอิออนพัทของเรานะครับก็รักษาได้ไวฉับไวเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับน่าใจหายนะครับ อย่างทุเรียนนะครับต้นใหญ่ๆและเป็นแผลประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจบที่บีโกรอีออนพัทชุดนี้นะครับรับประกันพี่น้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับสนใจติดต่อสอบถามที่เอกพันไม้ได้นะครับจากร้านซุ้มป่าแดงพันไม้นะครับมีความปรารถนาดีมอบให้นะครับร้านซุ้มป่าแดงพันไม้หรือว่าเอกพันไม้โทรติดต่อสอบถาม 0898079761 นะครับใช้ดีและบอกต่อนะครับพี่น้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างแน่นอนนะครับจากความปรารถนาดีจากเอกพันไม้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ